อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MarkStar ช่องใหม่
บลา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 นี่คือกางเกงในของโมนานะเพื่อน
เจอยังกางเกงในน่ะ เอิ่มนี่มันอะไรวะนั่นน่ะรอแป๊บหนึ่งนะโมนา บ้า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  ฉันจะเอากางเกงในไปคืนให้โมนา ฟุดฟิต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  เอิ่ม เฮ้ยมึงทำอะไรน่ะ ปลาปลาขอบใจนะหืมอะไรวะ อะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ สุดยอด ชอบ